สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .3 นะคะวันนี้เรายังอยู่ในทักษะภาษาเล่มนี้ของลูกนะคะให้นักเรียนเตรียมหนังสือเล่มนี้ไว้และก็เปิดมาที่หน้า นะคะหน้าที่ต่อจากเมื่อวานก็คือหน้า60นะคะลูก แล้วลูกก็จะเจอแบบฝึกหัดอันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะคะ เจอแล้วยังลูกหน้านี้เจอแล้วยังคะใครเจอแล้วกด 1ให้คุณครูค่ะ
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วกด1ให้คุณครูได้เลยค่ะเพื่อจะได้เตรียมความพร้อมนะว่าลูกพร้อมที่จะไปพร้อมๆกับคุณครูแล้วส่วนคนที่ไม่ได้เข้าเมื่อวานแล้วมาเข้าวันนี้ลูกก็เปิดหน้านี้ไปพร้อมๆกับเพื่อนเลยนะคะเราจะไปพร้อมๆกัน มาดูนะคะ ฝึกการใช้ ภาษา เขาบอกว่าเติมรอ ลอ วอลงในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วเลือกคำเติมในช่องว่างของประโยคให้มีความหมายเขาระบุเราว่าให้เติมคำในช่องว่างให้มีความหมายนะคะคำแรกคุณครูขอไปเป็นคำนะแล้วก็ให้ลูกเติมเขากำหนดให้เราเติมได้แค่3ตัวมีตัวรอเรือลอลิงวอแหวนนะคะและก็คำแรกเนี่ย คำทั่วไปเลยคำแรกนักเรียนคิดว่าเป็นคำอะไรลูกไหนตอบให้ครูฟังสิ
ครอบครัว
ครอบครัวครอบครัวเติมพยัญชนะ
ครัว
ค่ะเก่งมากครอบครัวควรเติมพยัญชนะอะไรระหว่างรอลอวอเขียนเลยค่ะลูกเขียนเลยค่ะไม่ต้องตอบคุณครูนะคะเขียนตอบลงไปในทักษะภาษาของลูก ทันไหมคะใครทันคุณครูใครไม่ทันใครทันคุณครูกด1ใครไม่ทันคุณครูกด2ค่ะ ทีนี้นะคะนักเรียนมาต่อค่ะ ข้อที่ ข้างล่างคำว่าเมื่อกี้นะคะอยู่ตรงนี้ลูกดูที่คุณครูชี้เมาส์นะลูกดูที่คุณครูชี้เมาส์นะคะน่าจะเติมพยัญชนะตัวอะไรระหว่างรอลอวอ นะคะเติมลงไปเลยลูก ลองเติมดูนะคะผิดไม่เป็นไร เติมดูนะคะ ใครเติมเสร็จในคำที่สองแล้วนะคะกดหนึ่งให้คุณครูด้วยนะลูก หลายคนกดหนึ่งเข้ามาแล้วแสดงว่าเสร็จแล้วใครไม่ทันกดสองให้คุณครูค่ะใครไม่ทันตามคุณครูไม่ทันกดสองให้คุณครูค่ะ ต่อมานะคะมาดูใน คำที่สาม เขาให้มาเป็นคำนะคะเป็นคำที่ยังไม่สมบูรณ์นักเรียนจะเลือกเติมอะไรคะระหว่างตัวรอตัวลอตัววอเขียนลงไปในแบบฝึกหัดนักเรียนเลยค่ะ นักเรียนหลายคนเสร็จแล้วและมาดูข้อต่อมาที่คุณครูชี้เมาส์นะ เขาให้คำมาว้าวว้าวแหว่งแหว่งเหมือนเดิมนักเรียนจะเลือกเติมอะไรระหว่างตัวรอตัวลอแล้วก็ตัววอ เขียนลงไปในแบบฝึกหัดนักเรียนเลยค่ะ ถัดลงมาก็เช่นกันนะคะเป็นคำว้าวว้าวแหว่งแหว่งที่ไม่สมบูรณ์นักเรียนจะเลือกเติมอะไรระหว่างตัวรอตัวลอตัววอเติมลงไปเลยค่ะ ไปพร้อมๆกันนะคะลูกเราจะได้เสร็จพร้อมๆกันนะนักเรียนจะได้ไม่ต้องมีงานค้างนะลูกนะ ต่อมาค่ะมาต่อมายังเป็นคำที่ไม่สมบูรณ์เช่นกันนะคะ นักเรียนจะเลือกเติมพยัญชนะตัวอะไรระหว่างตัวรอตัวลอตัววนะคะสำหรับคำนี้คำที่ครูชี้ให้ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราถึงคำนี้แล้วนะคะใครไม่ทันคุณครูกด2ค่ะ ใครไม่ทันคุณครูกด2ค่ะ ต่อมานะคะ ถัดจากคำเมื่อตะกี้ลงมาคำสุดท้ายแถวแรกนักเรียน จะเลือกเติมพยัญชนะตัวอะไรระหว่างตัวรอตัวลอแล้วก็ตัววอ เติมเลยค่ะ เติมเสร็จแล้วกดหนึ่งให้ครูด้วยนะคะ มาทางขวามือนักเรียน คำที่หนึ่ง นะคะ ขวามือนักเรียนคำที่หนึ่งนะคะขาดพยัญชนะ ที่จะทำให้เป็นคำที่สมบูรณ์ถึง2ตัวนักเรียนจะเติมตัวรอตัวลอหรือตัววอคะเลือกเติมลงไปเลยค่ะ ต่อมาคำต่อจากเมื่อกี้ลงมาก็ต้องเติมพยัญชนะถึง2ตัวเช่นกันนักเรียนจะเติมพยัญชนะตัวอะไรไปคะระหว่างตัวรอตัวลอแล้วก็ตัววอเขียนลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะนักเรียน พยัญชนะก็ขาดไป2ตัวเช่นกันคำนี้นะคะนักเรียนจะเลือกเติมอะไรระหว่างตัวรอตัวลอแล้วก็ตัววอ นะคะตอนนี้เราถึงคำนี้แล้วนะคะใครไม่ทันคุณครูกด2นะคะ คำต่อมาก็ต้องเติมพยัญชนะถึง2ตัวเช่นกันให้เลือกพยัญชนะมานะคะระหว่างตัวรอแล้วก็ตัวลอตัววอนะคะมาเติมให้สมบูรณ์ นักเรียนเลือกมาเติมได้เลยค่ะ ถัดลงมานะคะก็เป็นคำที่ยังไม่สมบูรณ์เหมือนกันต้องเติมพยัญชนะถึง2ตัวนะคะและลูกก็สามารถเลือกพยัญชนะตัวรอตัวลอตัววอมาเติมให้สมบูรณ์ได้เลยค่ะ ตอนนี้คุณครูอยู่ที่คำนี้แล้วนะคะใครไม่ทันกด2นะคะ ต่อมาคำต่อมานะคะ พยัญชนะหายไปเพียงแค่ตัวเดียวนักเรียนจะเลือก ระหว่างตัวอะไรตัวรอตัวลอตัววอแล้ว มาเติมคำนี้ให้สมบูรณ์นะคะคำนี้แค่ตัวเดียวค่ะ ต่อมาคำสุดท้าย พยัญชนะหายไปถึง2ตัว นะคะยังเป็นคำที่ไม่สมบูรณ์นักเรียนจะเลือกตัวอะไรมาเติมให้สมบูรณ์ระหว่างตัวรอตัวลอตัววอนะคะเขียนลงไปได้เลยค่ะ ใครเติมครบเสร็จแล้วทุกข้อกด3ให้คุณครูค่ะ ใครเติมครบเสร็จแล้วทุกข้อกด3ให้คุณครูคนละ1ตัวค่ะ ใครไม่ทันนะคะและยังไม่เสร็จกด1ให้คุณครูค่ะ ใครไม่ทันและยังไม่เสร็จกด1ให้คุณครูค่ะ ลูกมีอะไรจะให้คุณครูช่วยไหมคนที่กด1ให้ครูช่วยอะไรไหมคะลูก
ไม่ค่ะ
ทำได้ไหมลูก
ทำได้ค่ะ
ค่ะ มีนักเรียนที่ไม่เสร็จนะคะวันนี้วิชาภาษาไทยคุณครูให้ทำแบบฝึกหัดนี้ไปเดี๋ยววันจันทร์คุณครูจะมาอธิบายให้นักเรียนเข้าใจว่าตัวรอตัวลอตัววอมันคืออะไรนะคะอันนี้เป็นการทดสอบก่อนที่เราจะเรียนนะคะแต่วันนี้ลองให้ทำดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูกันซิว่าวันจันทร์เนี่ยมีนักเรียนเนี่ยผิดกี่ข้อถูกกี่ข้อไม่เป็นไรนะคะอันนี้ครูทดสอบก่อนที่ลูกจะเรียนนะคะแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์คุณครูมาอธิบายว่าตัวรอตัววอตัวรอตัวลอตัววอมันคืออะไรนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะก็มาถึงเวลาแล้วนะคะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ